วันนี้ก็มาอยู่กันที่ร้านเฮียวัดขาหมูกับแบงค์ร้อยของเราเอง เพราะนี่คือรายการร้อยอย่างหรู เข้ามาถึงร้านแล้วอ้าวดูเมนู ก็แน่นอนมาถึงเฮียวัดขาหมูก็ต้องสั่งขาหมูนี่แหละ เมนูเขาจะมีหลายอย่าง แต่ว่าสิ่งที่เราสั่งก็จะเป็น ข้าวขาหมู เราสั่งเป็นข้าวขาหมูพิเศษ ก็ข้าวขาหมูพิเศษ 50 บาท อันนี้ร้านก็จะริมถนนเลย มาแล้วข้าวขาหมูพิเศษ 50 บาท กับต้มมะระ 40 บาท ไงเอามาดูข้าวขาหมูก่อน อันนี้คือข้าวขาหมู 50 นี่ดูดิ สวยมาก สีสวยทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งไส้ มีน้ำชาให้ด้วย ใครที่กินข้าวแบบร้านข้างทางร้านตามสั่งเลยฮะ แล้วชอบชาจะดีมาก อันนี้ก็เป็นกระเทียม เขามีกระเทียมที่ปอกไว้ให้แล้ว แล้วก็พริกด้วย ดีมากเลยกระเทียมปอกแล้ว หั่นซอยแบบว่ากินพอดีคำ ชอบมากถูกใจ พริกก็เด็ดๆไป ที่สำคัญมีน้ำส้มด้วย น้ำส้มก็แช่กระเทียมไว้ให้แล้วอ่ะ นี่ดีมากเลย อ้าว มีถ้วยนี่นะปะโถ เอาใส่ถ้วยแล้วกัน ตักใส่ถ้วยไป เราชอบมากเลยน้ำพริกน้ำส้มที่มีกระเทียมเนี่ยเอาให้ดูข้าวใกล้ๆ ข้าวสีสวยแล้วก็เนื้อนุ่ม น้ำก็ หอมแบบหอมพะโล้อะหอมเครื่องพะโล้ไข่พะโล้ก็อร่อย คือมันก็จะไม่เค็มไปไม่หวานไปรสชาติจะกลางๆ ละมุนแบบว่า ได้อารมณ์ข้าวขาหมูแท้ๆเลยหนังก็หยุ่นๆ ใช้ได้ ดีเลยคือกินแล้วแบบไม่ผิดหวังอะ อันนี้มาดูต้มมะระบ้างถ้วยนี้ 40 บาท มีมะระ2ชิ้น ชิ้นใหญ่ๆเลย อันนี้ตักดู มีหมูก็เป็นมะระยัดไส้หมู ซุปของมะระเนี่ย น้ำแกงจืดเนี่ยก็ไม่ขมมาก แต่ว่าจะมี ขมนิดๆนะ ไม่ได้ถึงกับไม่ขมเลย คือได้ฟีลของความเป็นมะระ มันมี ความรสขมนิดๆ แต่ก็โดยรวมก็จะหวานอร่อย แล้วก็จะมีขนมถ้วยด้วย เฮ้ย ขนมถ้วย ถูกแล้ว อันนี้ฝาละ50 เสียดายเราก็เลยไม่ได้กินนะ เพราะว่าอันนี้ตอนกินเราคำนวณราคามาแล้ว ก็จะเป็นข้าวขาหมู50 แล้วก็ต้มมะระ40 ก็จะเป็น 90 บาท แล้วก็น้ำเปล่า 1 แก้วก็จะเป็น 91 เพราะงั้นก็เลยกินขนมถ้วยไม่ได้ ถ้ากินขนมถ้วยก็จะเป็น 101 บาท ก็เลย เป็นนั้นว่าภารกิจร้อยอย่างหรูวันนี้เนี่ย ก็กินไป 91 บาท เรียบร้อย ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อันนี้บรรยากาศร้าน เดี๋ยวให้ดูนี่สวยมาก เฮ้ย ตรงโน้นอะไรเนี่ย ป้ายทางโน้นมัน เฮียวัดหรือเปล่า เฮียวัดอยู่ฝั่งโน้น เอาเฮ้ย ไอ้แล้วนี่เรานั่งอยู่ร้านไหนเนี่ย ไอ้ผิดร้านไหมเนี่ย ไม่ผิดก็เฮียวัดนี่แหละเขามี2ฝั่ง ไปละ